มารับกล่องพัสดุ มันคืออะไรนะ เดี๋ยว ไปถึงบ้านเนาะไปเปิดด้วยกัน ตอนนี้เป็นเวลา ใกล้จะอีกห้านาที โอ้ยอีกสิบนาทีสี่โมงเย็น นี่นาฬิกาเนี่ย อีกสิบนาที จะสี่โมง ถ่ายวิดีโอโรงเรียนมันด้าให้มันด้าดูหน่อย มันด้าคิดถึงโรงเรียนแล้ว สนามเด็กเล่น วันนี้แดดดีมากเลย อากาศดี เด็กๆออกมาเล่น ฟุตบอล นานละไม่ได้ถ่ายลง YouTube วันนี้ก็จะมาอัปเดต YouTube ซะหน่อย มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะดูนะว่าคือ อะไร Nike Nike แต่ว่ามันคืออะไร โอเค ไปเอากรรไกรก่อน มาใส่แกะ แกะเลยนี่ไงมันมีที่แกะเอ๊ะ ว้าว โอ้มีอีกกล่องข้างในด้วยโอ้โห แพ็คแน่นหนาดีมาก โอเค ว้าว ว้าว Nike Air สองเจ็ดศูนย์ นี่ <laughs> สวยไหม นี่ Nike Air สองเจ็ดศูนย์ ในที่สุดเราก็ได้มันมาครอง สาวก Nike อืม โอเค สวยอยู่เนาะ เดี๋ยวลองใส่ เบอร์ อันนี้เบอร์สามสิบหกครึ่งนะ ใส่ดู ใช่นี่ เออสามสิบหกครึ่ง เดี๋ยวลองก่อน เอาถุงเท้ามาใส่ ใส่ถุงเท้าก่อน นี่ So. Ja. โอเคนะ นี่ลอง โอเค สวยอยู่นะ ต้องมีอันนี้ แต่ต้องเอาที่อันนี้รองเท้า เขาเรียกอะไรเนี่ย เอาอันนี้ใส่ นี่ มันถึงจะใส่ง่ายนี่ นี่ อ่าพอดีเป๊ะเลย ตื่นเต้นนี่ ซื้อของขวัญให้ตัวเองไม่มีใครซื้อเราก็ต้องซื้อให้ตัวเองเนาะ ว่าปะ อืม พอดีเป๊ะๆอืมใส่สบายดีมากเลยอ่ะ สีชอบเลย โอเคนะ พอดีเป๊ะเลยอ่ะ อืม ชอบมาก อืม อืม โอเค สาวก Nike สาวก Nike นี่ พอดีเป๊ะเลย สวยมากเลยอ่ะ สาวก Nike จ้ะ ได้สองคู่ละ นี่ เดี๋ยว นี่ อันนี้อีกคู่หนึ่ง อันนี้ ตอนนี้กำลังเป็นสาวก Nike อ่ะ สองคู่ละ พอใจละ เอาไว้ใส่เปลี่ยนกันเนาะ นี่คู่หนึ่ง แล้วก็ อันนี้สีเทา หูพอดีถูกใจมากเลยอ่ะ นี่ คู่หนึ่ง พอใจละ ได้สองคู่ก็ดีใจละ ซื้อให้ตัวเองนะ เอาไว้ใส่เปลี่ยนกัน ถูกใจชอบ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  ชอบชอบชอบ นี่ โอเค ก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนเนาะ พรุ่งนี้วันหยุดอาจจะมาอัปเดตอะไรให้ดู ถ้าได้ออกไปข้างนอกเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ดีใจดีใจเรื่องหนาคนใดรองเท้าใหม่